สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดี สุขุสุขคนเนาะที่เขาเบิ่งเขาส้มทั้งท่านผู้ใหญ่ใจบุญ ทั้งน้องยิงน้องชายทั้งเอื้อยทั้งอ้ายทั้งคุณป้าแล้วก็พ่อแม่เนาะเบิดสุขุสุขคนเด้อพ่อตู้เนาะผู้อยู่ต่างประเทศ เอื้อยผู้อยู่ต่างประเทศอยู่ทุกหมองทุกบอนเนาะทักทายยามบ่ายๆแจ้งข่าวดีพี่น้องโอ้ยป้าเมาข่าวดี บางคนก็ สิคิดอีหยังคือข่าวดีกระดอกกระเดียแท้ คันเว้าเกี่ยวกับบุญแหละแบบสี่แล้วเนาะ ก็ต้องข่าวดีเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ยปากก็ได้ ปากก็เว้า ไหลเลือไหลเหลือแต่ขอโทษหลายๆพี่น้อง <laughs> แจ้งข่าวดีเนาะ ไล่สื่อต่อไปก็เป็น สาวอ้อยจากฝั่งไทยเด้อที่มาสวยเติมเนาะ เติมให้ครบเพราะว่าป้าเมาแจ้งไปแล้วว่าปูนเฮานี่ครบแล้วเนาะจำนวน สี่สิบสอบและสิสรุปให้ฟังว่าสี่สิบสอบนี่ จังสีอัน จังสีละเว้าให้ฟังอีกเนาะอันนี้นะรอบที่สองนี่มีผู้ใหญ่ทั้งฮ่องกงที่เงินเหลือแล้วป้าเมาเอามา ถอนซื้อแล้วก็มีสาวเอิง มีคุณแม่ทั้งเยอรมันแล้วก็มีสาวอ้อยทั้งฝั่งไทยรวมกันจวด ซาวกระสอบเนาะซาวกระสอบนี่จวดเยียด ซาวกระสอบแล้วก็พอเลิศจัดการแล้วพี่น้องสั่งละเนาะปูนสั่งแล้วเหลือแต่ป้าเมาสิไปอัปเดตให้เบิ่งทั้งหมด เป็นสี่สิบกระสอบแจ้งไปเหียบหอยแล้วเนาะสี่สิบกระสอบถ้าไปเบิ่งแต่ผลงานบัดนี้ ผลงานสั่งมาเหียบหอยแล้วบ่หรือจึงใดก็สิพาไปเบิ่งเนาะแต่ว่าเงินนี่ครบแล้วเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อสาธุ โมทนาบุญนำเบิดสุขุสุคนผู้ใจบุญสุนทาน แล้วก็ทั้ง เอฟ ซี ผู้ที่เขาเบิ่งเป็นกำลังใจให้ป้าเมาก็ได้บุญคือกันได้เนาะ ได้บุญทางใดวะทางที่ว่าซอยป้าเมาเนาะให้ช่อง YouTube ป้าเมาอยู่ได้ก็ย้อนย้อนหยังย้อนมีคนเบิ่ง คันบ่มีคนเบิ่งแล้วสิเฮ็ดให้ไผเบิ่งนะ ก็ต้องมีคนเบิ่งจังอยู่ได้เนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆทุกคนเนาะ หลังจากที่ป้าเมาแจ้งข่าวดีแล้วแล้วก็สิขออันอวยใส่ให้พรเนาะให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรืองเบิดสุขุสุขคนเงินจำนวนเพิ่นให้มาสามร้อยบาทเนาะสามร้อยบาทซื้อ ซื้อปูน สองกระสอบเนาะเรือหันเดเรือหักกะอยู่นำป้าเมา กะเรือจังหันกะป้าเมาสิซื้อหยังก็แล้วแต่ป้าเมาเนาะ อันนั้นกะเพิ่นระบุมาไว้ว่า เอาสองกระสอบเท่านั้นเนาะเรือเล็กๆน้อยๆกะป้าเมานี่ละเนาะ ที่ซื้อกินก็สุดแล้วแต่ป้าเมาซะเนาะ <laughs> ให้บุญค้ำนำสู้เด้อเรือหากะป้าเม้าสิเอา ซื้อหยังก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าซื้อแบ่งๆปันๆนี่ล่ะที่เหลือลางเทื่อก็บัตรเติมเงินแน่ คือ ที่เพิ่นระบุมาเฮาต้องให้ได้หั้นนะเฮาต้องให้ได้ตามเพิ่นระบุก็คือปูนสองกระสอบเนาะ เป็นเงินก็ ซื้อเป็นกระสอบก็สองร้อยสี่สิบบาทเนาะที่เหลือหกสิบบาทก็คือ เป็นของป้าเม้า <laughs> เป็นของป้าเม้าอย่างเดียวก็ไปโม่ไปทานเกี่ยวกับบุญคือเก่าอะไรเนาะ เงินป้าเม้าได้มาจากไส บ่มีจากสองทางได้ดอกหนึ่งมาแม่นยิบผ้าเนาะรายได้ของป้าเม้าสองมาแม่น ได้มาทางผู้ใหญ่เอาให้นี่ล่ะเด็กๆน้อยๆนี่แหละเนาะที่เฮาได้สืบต่อทุกมื้อทุกวันนี่ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ ขั้นกรณีเพิ่นให้มาระบุมานี่ ก็คือป้าเม้าเอาเนาะเพิ่นระบุมาให้ว่าป้าเม้าเอาเด้อเหลือหันนะเหลือจากนั้นให้ป้าเม้าเอาเด้อก็คือเอาห้าบาทสิบบาทก็แม่นเอาเนาะเศร้าบาทก็แม่นเอาเพราะว่าป้าเม้าก็ไปมาใส่จ่ายคือกันคันเพิ่นบ่ คันเพิ่นบ่อนุญาตเด้ป้าเม้าก็ คันเพิ่นบ่เว้าจังซั่นป้าเม้าก็บ่เอาคือเพิ่นระบุมาว่า เงินที่เหลือเอาไว้ซื้ออันนั้นอันนี้เด้อ หรือว่าเก็บไว้ก่อนเด้อ ก็ต้องรอเพิ่นก่อนอย่างเช่นว่าคือ เอฟ ซี นี่ยังมีอยู่ของน้องเก็บ ก็บอกมาแล้วล่ะเนาะของน้องเก็บนี่มีอยู่ เงินเหลือก็ทักไปทางเพิ่นน้องเก็บเงินนี่สิเฮ็ดหยังมาให้ข้อยถือไว้ สิเอาซื้อไปซื้อสู่ผู้บ่าวกินก็บ่มีสิทธิ์นะน้องเก็บบ่อนุญาต <laughs> มาให้ถือเงินเยอะก็เลยว่าอืมป้าเม้าให้ป้าเม้าเอาไปอัน เฮ็ดของหวาน แต่เก็บไว้คือเก่าเนาะเพราะว่าบ่ทันฮอดมื้อนั้น เฮ็ดของหวานนี่คือตอนผู้แหละเพิ่นลงวัดพุ่นเนาะ เพิ่นลงเฮ็ดวัดว่าอารามพุ่นเนาะจังสิได้อันเฮ็ดหั้นนะ แต่ว่าเว้าสู่กันฟังบ่ไปใส่ดอกพี่น้องเงิน อยู่กับป้าเม้าคันว่าเก็บไว้เฮ็ดก็คือเก็บไว้เฮ็ดคันว่าเออป้าเม้าซื้อ เอาให้ป้าเม้าเด้อซื้อจ่ายใส่ซอยซื้อบัตรเติมเงินซื้อกินซื้อหยังแล้วแต่เจ้าก็คือป้าเม้าเอาอันนั้นเนาะอันนี้รายละเอียด รายละเอียดป้าเม้าเว้าสู่ฟังเนาะ ครบสี่สิบเนาะโอ้ยดีใจหลายหลังจากที่ป้าเม้าแจ้งข่าวดีแล้วแล้วก็สิพาพาเบิ่งภาพอัน รวมๆกันหลายคนแน่สิได้มีสีสันอัดคลิปไว้แต่เมื่อวานนี่พากันซื้อเลข ซื้อหวย ซื้อบ่หลายเดี๋ยวหู้สองบาท เนาะติดตามเบิ่งแล้วก็สิขออันให้ทุกคนโชคดีมีความสุขแต่ท้ายคลิปนะก็สิบ่ได้ลานะสิสิเว้าตอนนี้เลยว่าขอไปหลายๆเนาะเพราะว่าสิ ให้เบิ่งบรรยากาศตอนซื้อหวยเมื่อวาน <laughs> ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนขอให้บุญรักษาเด้อทั้งสาวอ้อยเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนท่านผู้ใจบุญทุกคนเนาะที่สนับสนุนทั้งสองป้าเม้าแล้วก็ ให้ป้าเม้าได้มีโอกาสเป็นสะพานบุญตลอดมาตั้งแต่ พู้นละเนาะเวลายาวมาสามปีละดีใจหลายเนาะ <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อ บ่ทันจบคลิปเด้อส้มต่ออีกเนาะ
หน้าภาพผ้าโตกนะหันย่อมาตักกิโล
สุขสบายดีจ้าป้า หน้าตาแบบนี้หน้าตาผู้ใดนอยูริ ยูริยูริ นอนหลับ กินข้าวกับแกงหน่อไม้เสร็จแล้วสบายดีน้องบอส
อ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
สบายดี
ฮัลโหล อ่า
เออ
สบายดี
ซื้อเอาตอน
กินข้าวแล้วแล้วก็ป้าเมาสิสระผม
จักโมงวะ
ให้น้องบูมสระผมให้
จักจักโมง ไปซื้อยังมือแรง
ปาลี่เอาเลขยังแหน่สบายดีจ้า
สบายดี สวัสดีพี่น้อง
เอาเลขยังแหน่
ไปหมอ
ปาลี่นี่ได้ผัวนี่แห้งงามขึ้นกว่าเก่าเนาะ
ออล่าจับเนาะ
อืมสมน้องเก็บแซวอยู่ได้ได้เมียงามเฮ้ย
โอ้ย ปารีนี่บ่งาม ว่าปารีเคิร์นนี่แหละน้องเกม
น้องน้องเก็บน้องเก็บแซวอัน พ่อใหญ่ดู ได้ อ้าวหลานกะ
เอา เอาลงไป ซื้อเด็กมามาอันรถเหยียบมาฉันดอกก็เลยซื้อเด็กมา
อืม เสียงน้องบอสเด้อแสะเข้ามาโอเว่นโอเว่นจังแม่นยัง อังกฤษสอดเข้ามา บอสเอ้ย
มันคิดกระเทินได้บ่
อืม
จะคลายลายตึกได้นิดหน่อย
เออกล้วยน้องบ่ลูกบ่นะฮักนะฮัก
บินไอบอย
โอ้ยเบิ่งล่มคุบน้องเด้อลูก
บ่บอยชื่อยังว่าบ่บอยนี่เด็กมามาบ่นี่
เต่า
เต่า
เต่ามาแล้วก็สิบสี่เลย
สิซื้อเลขลาวคันเวียดนี่มีทุกมื้ออย่ากล้วยน้องแห้งลูก
อันละซื้อหกโมง
โอ้ ชื่อหกโมง
เออแล้วมักถือเลขหกโมง
โอ้เจ๊นะบ่
บ่บ่บอย
โอ้เพิ่นซื้อนะ
อืมนี่ได้เลยแล้วก็เอาน้ำเอื้อยตัวสี่สี่เลข
เพิ่นซื้อ เอ้ยหลานข่อยมาแต่ไสลูก
ถามทำไม
เออ
ผมพนักงานเนาะ
มักอยุ
ไงผมน่ะ
ก็ออกสี่สี่ให้ได้ไหมเนาะ
เพิ่น เพิ่น
สามพัน
โอ้ยใครเห็ดผมหายขึ้นแนวนั้น
ใครเฮ็ดผมให้ลูก
ฮะ อันเด้สะแล้วเอา เอาเอาเอาเอื้อยใหม่เด้อโตหาโมงหกโมงนะ
ยังสิเอาอยู่
เอาแหละ ยังนำเด้อ
มื้อนี้พากันมากินแกงหน่อไม้ซุ่มกันแล้วเป็นที่เหี่ยมห้อยแล้วเนาะทั้งสองสาวแพง
เอาใหม่
ทำคลิปให้เบิ่งให้ชมแม่ยุริสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ่เสี่ยงบ่ได้ดอกแม่เลขก็นั่งเผาอยู่ บ่มีหนีไปทางใด
กินอยู่นี่เนาะ
ตั้งว่าเผาเอาเงินอีหลีนี่
กินนี่เนาะ
ตั้งว่าเผาเอาเงินอีหลีนี่ได้
เผาอยู่นี่
เงินกับบ่พอหลวงพลายพี่น้องเอ้ยหุบปองละพันกีบ เออ
เงินเงินเงินบาทจักบาท
รุ่นรุ่น
เงิน
เงินบาทกับบาทกว่า
สอง สองบาท
เออ
ปองละสองบาท
บาท
ปองละสองบาท
โอ้ป้าน่ะปองละสองบาทเบิดหลายเติบเด้อ
<coughs> ปองละสองบาทซื้อเลข
ไทยหัวไฟไทย
คันแม่นถือก็บ่ได้พอดีจังดอก
ซื้อเลขปองละสองบาท อันนี้เตือยนะกระตูนซื้อเลข
ปองห้าบาทคันเงินบาทกันเนาะ
ก็ยังไข่นี่เด้เนาะ
คันเงินกีบน่ะกระปอง
อืม มาจนหัว
ละพันกีบขึ้นไป
เอออัน
อืม
อันคนไทยเขาถามเนี่ยพันกีบเออป้าเตือยเขาถาม เงินบาทเท่าไหร่อ่ะยายยายตูน สองบาทแล้วเราหัว ว่าจะใส่สิบบาท
มันก็สองอีหลีเลยเนาะ
จะพูดละสองบาท
พี่น้องเอ้ยพากันซื้อนี่
เราจะว่า
ปองพันกีบก็มีปองละสองบาท
อุ้ย เรา ทำไมซื้อเยอะจังเลยตั้งพันกว่าเราอะ
อืม
พันกีบหนึ่งอันป้าเต้ยคนไทยเขาโบรู้อ่ะ
โอ้
เออพันกีบ
แล้วแล้วมันเท่าไหร่วะติ
มันเยอะนะแล้วตีเป็นเงินบาทเท่าไหร่สองบาทแล้วเรามาหัว
เอาเปิด เลขรถเก่าสองคือเก่า สิบเจ็ด
พันหนึ่งต่อสองบาท เรามั่งเดี๋ยวซื้อด้วยเรามาซื้อยี่สิบยาวเหยียดเลย
เอาเด็กมานะ
ซื้อเป็นพัน
ต่อหนึ่งศูนย์
อันเล่น
ได้ยังหัว
ปองละสองบาท ปองละห้าบาทน่ะเล่นกะ
ศูนย์เก้าหนึ่งเลยบ่
ลุงท้าสิลงมามืออื่น
<coughs> โอ้
เห็นบ่ล่ะ
เออ
เพิ่นสิลงมามื้ออื่น
มากะ ศูนย์เก้าหนึ่ง
อืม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 
ว่าบ่อันว่าสิบ่ซื้อได้อัน
ยูริตื่นแล้วบ
ตื่นแล้วครับ
่ ตื่นแล้วบ่ลูก
บ่เดี๋ยวนี้คุมือนี่บ่หัวเนาะ เนาะ
ใหญ่แต่
ยูร
บ่หัวแน่เนาะ
หัวิอะไรเมื่อวานนี้กัดแล้วหัวลั่นเลย
แน่ แน่ น้องบ
แฮู่
ม
แฮ่
หัวเมื่อวาน
สบายดีพี่น้องสบายดีครับ สวัสดีครับ
นะ
เตรียมสิกลับบ้านล่ะ
สวัสดีครับ
เฮงเฮง
จ้า
ส่งมาส่งมาบอกหน่อยเด้อออกยัง
ตูจะไล่ไล่
ชื่อลาว
ไล่ไล่
มาในทั้งลาวทั้งเวียด
ไล่ ไล่ จับหัว
อ่าอีลีติ
ไปน้ำอ่ะ
ทั้งลาวทั้งเวียดทั้งบนทั้งล่าง
บ้าฝา
หาโมงหกโมงเอาบอล
เพิ่น
แชท
ติดใจติดใจอันหลุดเหยียบหัวมาแล้ว
เออ แต่ว่าต้องนั่งไม่ออกนะ
เสียงปุ๊บ
บ่มาบ่ได้ซื้อ
เหยียบ
ฮะ
มา
น้ำนะใส่ล้น
เด้
ไปแม่น้อย
แบบว่าอัน
ร้อยน้ำล้น
น้ำให้ออกนะเนาะ
ไปปิดก่อน
น้ำให้ออกนะเนาะ
ลืมแบบนั้นบ่ต้องปิดแม่เสียไปหดพักเลย
นะ
กำลัง ยายอ้วนเมื่อหึงปะไดบ่เฮาเราเป็นบ้า
เมื่อแต่เฮิงแล้ว
เออเมื่อจะหึงแล้ว
โอ้ยจะแม่นซ่า
เมื่อพบครูดาว
โอ้
อ่ะน้องสิเมื่อแล้วบ๊ายบาย
ปาลี่ ปาลี่เสียงโซ่
บายบาย See you again.
ใช่ใช่ใช่ลูกใช่โอ้
See you again.
บายบายน้องบายบายน้อง
บ๊ายบายลูกละ
See you again. See you again.
บ๊ายบายน้องลูกละ บ๊ายบาย
ยูริยูริ
เติมยิ้มเข่า อันตึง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 
เออ เออ
จืดเด้อ
จือ อ้าห้าวอีหยังนี่จะมันสาด
เตรียมอาบน้ำไปเปิดกระซ้ำตึ้งตึ้ง
กระโตใหญ่กว่าน้องบอสอีก
ใส่อีหลาเด้
ไหนก็ต้องบอสจังอะ
ว้าคักแท้เนาะอันแนวอันเจียลูกนะ คักอลีแนวเจียลูกก็ได้พุ่น เออ หลอกนั่นได้ป่ะนี่หลอกทั้งข้อวะ
อืม
เอา
ล็อกไว้
ร้อยหลอกให้แน่ลูก
<laughs> เราลูกหลามันนี่คือจับบ่ถึง
ฮะ
แม่มันก็มานั่งอยู่รถถ่าค่ะใช่วะ
อ้าวบาทนี่ปาลี
อ่าแล้วก็เรียกแมวอีก
แนวหนังหนัง
นั่งรถนั่งนี่
นิสัย
รถป้าเมานี่นะนี่
เบิ่งเบิ่ง
เคยนั่ง
เคยหนังอ่ะบ๊ายบาย
เบิ่งป้ายรถฮะดู
สองสองหกเก้า
นั่น
เด็กแมว เด็กแมวซื้อรถ
สองสองหกเก้านะ
อันนี้น่ะนี่
นะมันมันหันหนาวลงทะเบียนรถ
เก้าเลขเอียน
อ่าเห็นบ่มือควักแวบแวบ
เลขเอียนอีกแล้ว
ห่วย
น่ะเห็นบ่มือมือซี่ใส่
ออกแท้
มึงจะออกแมวบอกเขาจะออกแมวเหรอเอามือคลินิกอีก
ๆนั่นนั่นนั่น
หยังอย่าแล่นนะลูกเด้อ
ป้ายรถนั่น
มาไหลประเทศแล่นมาแหละมาไหลไหลอย่าแล่นกันยังวะ
เอา
สองสอง หกเก้าห้อยขนอกตัวกลางกับพอดีเลขหน้าเศร้าหก
อืม
เจ๊ ขนอกตัวกลางกับพอดีเศร้าหกซุมเฮาได้
อันนั้นเลขนาคบ่
แมน
คอยพัดสิซื้อเลขกันคอยพัดสิซื้อตอนนั้น
หัก
ลาวผมบ่ได้ซื้อเวียด
หักท้ายหัวน่ะพอดีสองสอง หกเก้า
สองสองนั่นเลขยังเฮ้ย
เลขนก
เลขหนก
ตึ๊ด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 
อ่ะบ๊ายบายด้วย
บายบายบายบา
บายเอาบ๊ายบายกัน บ๊ายบายอ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานก่อนลูก
ย บายบายยูร
บ๊ายบา
ิ
ยอ่ะตบมือก่อน
ขั้นแขวดิ
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
อืม
ตบมือตบมือตบมือ